สวัสดีครับ มาพบกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมจะเอา สูตรสามตัวโต๊ด มาให้ชม อีกนะครับ งวดที่แล้วสูตรนี้ เข้าแค่สองสูตรนะครับหลุดไปสูตรหนึ่ง <coughs> งวดที่แล้ว สูตรที่หนึ่งได้แปดเก้าสูตรที่สองได้แปดศูนย์สูตรที่สามได้ห้าหกนะครับ ไปจับสามตัวโต๊ดได้แปดชุด ปรากฏว่า สูตรที่สองหลุดนะครับ แต่ไปเข้า คู่ทาง นะครับเข้าคู่ทาง เลขที่ออกคือสามเก้าห้านะครับสามเก้าห้าเข้าคู่ทางเข้าคู่นี้นะครับ ถ้าจับสองตัวมันก็ หลายชุดอยู่ เอาเป็นนั้นว่าเดี๋ยวงวดนี้ผมจะจับเป็นสองตัวให้ด้วยนะครับ จับเป็นสองตัวไว้ให้พิจารณาด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปทวนวิธีทำกันก่อนนะครับ เรามาลุ้นกันว่า สูตรจะกลับมาเดินทั้งสามสูตรหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นเราไปดูวิธีคิดกันก่อนนะครับทวนวิธีคิดกันนะครับ สำหรับสูตรสามตัวโต๊ดนะครับ สถิติเก้างวด มาถึงงวดที่สิบเข้ามาสองสูตร เดี๋ยวเราไปลุ้นงวดที่สิบเอ็ดกันต่อนะครับ <coughs> สำหรับสูตรที่หนึ่งวิธีคิดนะครับวิธีคิดสูตรที่หนึ่ง ใช้หลักร้อย บนบวกหลัก อ่าโทษทีนะครับใช้หลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับบวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง และบวกด้วย หลักร้อยครั้งที่สี่ บวกกันสองครั้งนะครับและบวกด้วยหลักสิบครั้งที่สี่บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับ บวกด้วยเลขเจ็ดคงที่ผลลัพธ์นับเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับได้เด่นบน สองตัวนะครับ ได้เด่นบนสองตัว สำหรับสูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง สูตรที่สอง ใช้หลักแสนนะครับบวกกันสี่ครั้งนะครับใช้หลักแสนบวกกันสี่ครั้ง แล้วไปบวกด้วยหลักร้อยบนนะครับบวกด้วยหลักสิบครั้งที่สองบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สามนะครับ บวกด้วยเลขหนึ่งคงที่ผลลัพธ์นับเพิ่มสองแต้มก็จะได้ เด่นบนสองตัวนะครับเด่นบนสองตัว มาได้หนึ่งถึงสองตัวนะครับ ส่วนสูตรที่สามนะครับสูตรที่สาม ใช้หลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกันสามครั้งนะครับ บวกแล้วก็บวกด้วยเลขหกคงที่ ผลลัพธ์นับเพิ่มหนึ่งแต้ม ก็จะได้เด่นบนสองตัวมาได้ หนึ่งถึงสองตัวนะครับ เป็นสูตรที่สามนะครับ สถิติอ่า เรา ก็ดูกันไปแล้วนะครับอ่า เรามาดูงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์กันเลยนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งได้ เด่นสามสี่นะครับสูตรที่สองได้ศูนย์สองนะครับ สูตรที่สามได้หนึ่งสอง เรามาลุ้นกันว่าสูตรที่สองเนี่ยจะกลับมาเดินต่อไหมครับ เรามาลุ้นกันนะครับ จะไม่ปรับนะครับจะไม่ปรับ ถ้าปรับก็จะเพิ่มอีกหนึ่งตัวเป็นนะครับ เรามาจับจับสามตัวก่อนนะครับจับจับสามตัวก่อน จับสามตัวมันเหมือนเคยนะครับเอาไว้ให้ลุ้นนะครับแปด แปดชุดนะครับคือสามศูนย์หนึ่งนะครับสามศูนย์สอง สามสองหนึ่ง สามสองสองนะครับ สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์สอง สี่สองหนึ่ง สี่สองสองนะครับอ่าสำหรับสามตัว แปดชุดนะครับสามตัวโต๊ดนะครับเน้นโต๊ดนะครับ ส่วนนี้จะเรามาจับสองตัวนะครับซึ่งงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเราพลาดไป เพราะสูตรมา ไม่ครบทั้งสามสูตรนะครับ งวดนี้เรามาจับสองตัว สองตัวบนนะครับสองตัวบน นะครับ เรามาจับ เริ่มจาก สามศูนย์นะครับ สามสอง สามหนึ่งนะครับ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หนึ่งนะครับ อันนี้ และ เรามาที่ ชุดนี้กับชุดนี้นะครับชุดนี้จับจับครบแล้วนะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองนะครับ สองสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง และ สองหนึ่ง น่าจะประมาณนี้นะครับ เลขชนสอง สองหนึ่ง สองสอง สองหนึ่ง สองสอง ขอทวนอีกทีนะครับว่าจับถูกไหมนะครับ สามศูนย์ สามสอง สามหนึ่ง สองชนกัน สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หนึ่ง สี่สองชนกันนะครับ ก็มาจับที่ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ สอง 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 และสอง หนึ่ง อันนี้จับสองตัวบนไว้ ตามนี้นะครับ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบคู่นะครับ สิบคู่โต๊ะนะครับ สิบ สิบคู่โต๊ะนะครับ สิบคู่ โต๊ะนะครับ นี่สองตัวบนสิบคู่นะครับ ถ้า ตามสูตรแล้ว น่าจะมาตรงนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปจับ เดี๋ยวค่อยไปจับ หลักจากสูตรอื่นอีกนะครับ ไปจับหลักจากสูตรอื่น สำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็ได้ตามนี้นะครับ ได้ตามนี้ สองตัวบนสิบคู่ครับสิบคู่โต๊ะนะครับ แล้วเราไปดู สูตรที่ผ่านนะครับ สูตรสูตรที่ผ่านบ้าง คือสูตรสองตัวบนนะครับ สูตรสองตัวบน นี่คือสูตรนี้ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาเข้า สองตัวตรงนะครับ เก้าห้านะครับ เข้าเก้าห้านะครับ เข้าตรงๆนะครับ สำหรับสูตรนี้ สถิติเก้างวดอ่างวดที่แล้วเป็นงวดที่สิบนะครับ ก็ผ่านนะครับ เป็นสูตรสองตัวบนสิบสองคู่นะครับ สองตัวบนสิบสองคู่ตรงๆเรามาดูวิธีคิดทวนวิธีคิดกันนิดหน่อยนะครับ ทวนวิธีคิดกันนิดหน่อย วิธีคิดหาหลักสิบนะครับ วิธีคิดหาหลักสิบ ก็คือ ใช้หลักแสนนะครับ ใช้หลักแสนบวกหลักร้อยครั้งที่สามนะครับ อ่าหลักร้อยครั้งที่สองครับ ใช้หลักแสนบวกหลักร้อยครั้งที่สองบวกด้วยเลขสองคงที่นะครับ ผลลัพธ์นับเพิ่มหนึ่งแต้มนับเพิ่มหนึ่งแต้มนับเพิ่มสองแต้มนะครับ ก็จะได้หลักสิบบนสี่ สี่ตัวนะครับ <coughs> ส่วนหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเราก็จะใช้หลักร้อยครั้งที่สี่ บวกกันห้าครั้งนะครับแล้วบวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับ ผลลัพธ์นับเพิ่ม สามแต้มนับเพิ่มหนึ่งแต้มก็จะได้หลักหน่วยบนสามตัวนะครับสำหรับสูตรนี้ สถิติเป็นสิบงวดแล้วนะครับสถิติเดินเดินมาสิบงวดติดนะครับ เราไปจับ เราไปดูงวดวันที่ หนึ่งทับสองนะครับหลักสิบเราได้แปดเก้าศูนย์สองนะครับ แปด เก้า ศูนย์ เอาใหม่ครับเอาใหม่ หลักหลักสิบ ได้แปดเก้าศูนย์สองหลักหน่วยได้เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับจับคู่ครับจับคู่เลยครับแปดเจ็ดนะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะครับ เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง สองเจ็ด สองศูนย์ สองหนึ่งนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับสูตรสูตรนี้ สูตรนี้ สำหรับสองตัวบนนะครับสองตัวบนสิบสองคู่ งวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับเราก็ได้แปดเจ็ดแปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสองศูนย์สองหนึ่งนะครับรวมเป็นสิบสองคู่นะครับรวมเป็นสิบสองคู่ แต้มนะครับแต้มแต้ม เรามาดูแต้มนะครับ อันนี้ สำหรับ อันนี้ก็ปล่อยไปในคลิป คู่คู่กับคลิปหลักร้อย คู่ขี้ไปแล้วนะครับ อันนี้ผมมาเขียนให้เด่นชัดขึ้นนะครับ เราก็อันนี้เป็น สูตรสองตัวตรงนะครับสองตัวตรง สถิติยี่สิบห้างวด สามสิบหก คู่นะครับ สามสิบหกคู่เด่น นะครับ มาตัดด้วยแต้มเหลือ สิบห้าคู่นะครับ เรามาดูเอาเอาอันนี้มาจับชนนะครับมาจับชนดูว่า จะชน ตัวไหนบ้างนะครับจะชนตัวไหนบ้าง ผมจะจับคู่เด่นไปเลยนะครับจับคู่เด่น สิบห้าคู่นะครับจับจับชนของคู่สิบห้าคู่นะครับ แปดเจ็ดไม่มีนะครับแปดศูนย์ไม่มีครับแปดหนึ่ง แปดหนึ่งอ่า แปดหนึ่งไม่มีนะครับแปดหนึ่งไม่มี เก้าเจ็ดไม่มีเก้าศูนย์ไม่มีนะครับเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งไม่มีนะครับ อ่าศูนย์เจ็ด ไม่มีศูนย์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 นะครับศูนย์ศูนย์ วงไว้ก่อนนะครับเลขที่ชนนะครับ วงเลขที่ชนไว้ให้พิจารณาก่อนนะครับ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ อันนี้เป็นตัวกลับ เลขชนกันแต่หลักไม่ตรงกันนะครับเลขชนกันแต่หลักไม่ตรงกันนะครับ แล้วก็วงไว้ก่อนนะครับศูนย์ศูนย์กับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ ส่วน เก้าหนึ่ง อ่าหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่ง อันนี้ ให้อยู่ที่ตัวกันนะครับอยู่ที่ตัวกัน อยู่ที่ตัวกันนะครับ แปดเจ็ด ห้าแต้มอยู่ที่ตัวกันนะครับแปดเจ็ด แปดเจ็ดอยู่ที่ตัวกัน มีอะไรที่ชนอีกไหมครับ เรา สำหรับ สองสูตรนี้นะครับ ถ้าสูตรเดิน เราก็จะเห็นเลขเด่นอยู่สี่คู่นะครับเลขเด่นสองคู่นะครับเลขกันสองคู่นะครับ อืม เน้นไว้ให้สี่คู่นะครับสำหรับสูตรสูตรนี้ เน้นไว้ให้สี่คู่ก่อนนะครับ นี่คือสองตัวบนนะครับ เน้น เน้นไว้ให้สี่คู่นะครับคือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับอันนี้เน้นนะครับเน้นเน้นเน้นนะครับ อ่าแล้วอย่าลืมกลับด้วยนะครับอ่าส่วนตัวกัน ตัวกันนะครับตัวกันคือแปดเจ็ด แปดหนึ่งนะครับ เลข ทุกตัวต้องกลับนะครับต้องกลับเอากลับเอาเองนะครับ จากสี่คู่ก็เป็นแปดคู่นะครับ เน้นเน้นนะครับ ในตัวกันนะครับสำหรับ สูตร สองตัวบนที่ผ่านการใช้งานนะครับ เราอันนี้ เราก็ต้องมาลุ้นว่ามันจะเดินต่อหรือไม่นะครับ ถ้าเดินต่อ เลข ที่เห็นนะครับอ๋อ นี่ครับชนแปดเจ็ด แปดเจ็ดตัวตรงนะครับแปดเจ็ดตัวตรง มีชนตัวตรงนะครับ ในอยู่ในแต้มกันนะครับอยู่ในแต้มกัน เพราะฉะนั้น เราดูไว้ที่สามชุดนะครับ ที่มันชนที่มันชนเด่นนะครับ มองไปที่ส่วนตัวมองไปที่ตัวนี้ครับมองไปที่ วงไว้ให้ ใหญ่ๆนะครับมองไปที่นี่นะครับ และ ตรงนี้ครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ มุมมองของผมนะครับมุมมองของผม งวดนี้เราจะฟันธงกันช้าหน่อยนะครับ ต้อง รวบรวม รวบรวมสูตรนะครับ ส่วน ชุดนี้นะครับชุดนี้ ผมก็ได้เขียนเลขไว้แล้ว เนื่องจาก เลขงวดที่แล้วผมเอาดินสอเขียนตรงนี้นะครับเขียนตรงนี้มันเลอะเทอะ ลบออกแล้วนะครับลบออก แล้วเรามาดู อันนี้คือเป็นสูตรสิบหน่วยสิบหน่วยบนนะครับสูตรสิบหน่วยบนสองสูตร ชนแล้วมานะครับชนแล้วมา ไม่มาเป็นคู่ต่างสำหรับงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วก็ ตัวชน ก็มานะครับแต่มาในหลักร้อยนะครับงวดที่แล้วชนเลขสาม ให้ให้เด่นสามไว้ แต่มันขึ้นไปหลักร้อยนะครับส่วนตัวอื่นก็มา สูตรที่หนึ่งเข้าเลขเก้าที่หลักสิบ สูตรที่สองเข้าเลขห้าที่หลักหน่วยนะครับผลเลขออกคือสามเก้าห้านะครับ เราเราไปทวนวิธีคิดกันนิดนึงนะครับทวนวิธีคิดกันนิดนึง สำหรับสูตรนี้นะครับ วิธีคิด สูตรที่หนึ่งก็คือใช้หลักแสนบวกหลักบน หลักแสนบวกหลักสิบบนสองครั้งนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับคือเลขตัวนี้ครับ ส่วนเลขตัวนี้ก็มาจากหลักสิบบนอ้าวไม่ใช่ครับหลักสิบครั้งที่สองนะครับบวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สองนะครับมาเป็นเลขตัวนี้ ส่วนเลขหนึ่งคือเลขคงที่นะครับ ผลลัพธ์ บวกสี่บวกสามนะครับ นี่คือสูตร สูตรที่หนึ่งสูตรส่วนสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองใช้หลักร้อยบนนะครับบวกด้วยหลักสิบครั้งที่หนึ่ง นะครับและบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สองนะครับมาเป็นตัวนี้ครับมาเป็นตัวนี้ ส่วน เลขตัวนี้นะครับมาจากหลักสิบครั้งที่สองบวกกันหกครั้งนะครับก็จะได้เลขตัวนี้ ส่วนเลขสามคือเลขคงที่นะครับ พอบวกกันแล้วได้ผลลัพธ์ก็นับเพิ่มไปสามแต้มนับเพิ่มสองแต้มนะครับก็จะได้เด่นสามตัวบนหลักสิบหน่วย สามตัวนะครับเด่นสิบหน่วยบนสามตัวสองสูตรนะครับ เราก็ไปดู งวดวันที่ หนึ่งทับสองกันเลยนะครับ สำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับ หกบวกสองบวกหนึ่งเท่ากับเก้านะครับเก้าสามหก สูตรที่สองได้ หนึ่งบวกหกบวกสามก็เท่ากับศูนย์ สาม ห้านะครับ เลข ชน เหมือนกับงวดที่แล้วนะครับเหมือนกับงวดที่ผ่านมา ตรงนี้มันเลอะเทอะนะครับผมก็จะมาจับคู่ไว้ให้แบบนี้นะครับจับไว้ให้สำหรับสูตรนี้นะครับ จับไว้ให้แบบนี้นะครับ อันนี้คือ คู่ต่างอันนี้คือเลขชนนะครับเลขชน เลขชนที่น่าจะมานะครับสองสูตรถ้าชนแล้ว น่าจะมานะครับ ถ้าเลขสามไม่มานะครับ สมมุตินะครับเลขสามไม่มาปุ๊บตัด ตัดในชุดที่มีสามออกนะครับ ก็จะเหลือ เหลือให้พิจารณา เก้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าห้า หกห้า เก้าห้า ออกไปแล้วตัดอีกครับ ก็จะเหลือ หนึ่ง สอง สาม สามคู่นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เก้าศูนย์ หกศูนย์ หกห้า นะครับ นี่ เหลือให้พิจารณาเท่านี้นะครับแล้วอันนี้ผมยังไม่ฟันธงนะครับยังไม่ฟันธง เพียงแค่มาคิดให้ดูว่าสูตรที่มันผ่านผลมันเป็นยังไงนะครับ แต่เลขสามนี่มัน ชนแล้วมันมันมานะครับ งวดที่แล้วมันมามันมาที่หลักร้อยนะครับแล้วก็มาดูอีกว่างวดนี้มันชนแล้วมันจะไปหลักไหน จะมาหรือไม่นะครับ ถ้าสามไม่มาให้ ดู ที่สามชุดนี้ กันตัวเก่าไว้ด้วยก็ดีนะครับลูกกลมๆครับลูกกลมๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาจะงัดตัวเก่ามา ฆ่าเราหรือเปล่านะครับมันเป็นไปได้นะครับมันเป็นไปได้ สำหรับ สูตรนี้นะครับ ส่วนตัวผมมองไว้ตรงนี้นะครับ มองไว้ตามนี้นะครับ ไปจับถ้าไปจับชนชนกันแล้ว ชนกับสูตรสองตัว ที่เข้างวดที่แล้ว มันก็มีชนอีกนะครับ อันนี้ยังฟันธงไม่ได้นะครับ มันก็มีมันก็มีชนตัวนี้ครับ ชนตัวนี้นะครับเก้าศูนย์นะครับ ชนเก้าศูนย์ไปอีกหนึ่งตัวสำหรับสูตรนี้ผมเน้นไว้ตรงนี้ แล้วมาจับชนอันนี้มันก็มีตัวนี้อีกนะครับ มันก็จะงงๆแล้วครับ สำหรับสูตรชุดใหญ่ไม่มีหลักสิบไม่มีเลขเก้านะครับมีเลขศูนย์ แล้วก็มองไปนี่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาฟันธงกันดีกว่าครับสำหรับอันนี้ก็มองให้ดูเป็นคร่าวๆทำให้ดูเป็นคร่าวๆครับดูทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับ เพื่อ ใครดวงดีก็จับถูกแล้วครับ สูตรที่ทำไปนะมันมีเข้าหลายสูตรนะครับ ส่วนเลขจะผ่านหรือไม่ผ่านมันอยู่ที่ดวงของคนจับนะครับ มันอยู่ที่ดวงของของคนจับจับชุดนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับฝากไว้เป็นแนวทาง อันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ เอามาให้ชมเป็นแนวทาง เท่านี้นะครับ ส่วน ใครที่รอ ห้าชุดชนแล้วเด่นนะครับห้าชุดชนแล้วเด่นจัดเตรียมไว้ให้แล้วนะครับห้า ห้าชุดชนแล้วเด่น จัดเตรียมไว้ให้แล้วนะครับงวดนี้จะเด่นอะไรจะจะชนอะไรห้า ห้า ห้าสูตรจะชนเลขอะไรบ้างเดี๋ยวรอชมกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก แนวทางไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมฝากแนะนำเพื่อนกดติดตามทางช่อง YouTube ของ หวยไทยพรายแก้วด้วยนะครับ สำหรับใครที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากครับ ก็จบคลิปนี้เท่านี้นะครับขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ